สวัสดีครับช่องธนดลคนขับรถบัสลำเพลิน Official พี่น้อง ผู้ใดล่ะนี่ ลูกสาวมาแล้วจ้าพี่น้องมาเร็ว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  วันนี้เร็ว อย่าไล่มาแล้วลูกสาวมาแล้ว แม่
มาตามมา
ตามมาตามมาลูกสาวมาแล้วจ้าพี่น้อง
ตามมา
พี่
ตามมาตามมา เอ๊ะมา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 
ลูกสาวมาแล้วพี่น้องลูกสาวมาแล้ว มาเร็วเร็วเร็ว มาเร็วเร็วตามมาเร็วลูกสาวมาแล้ว
แม่
โอ้ยจะขึ้นได้จังหวะดีแท้ เฮ้ยไอ้ไล่ไอ้ยายไล่จะขึ้นได้จังหวะดีแท้
เอาทางไหนเนี่ยทางนี้บ่
มา โอ้ได้จังหวะดีแล้วอุ้งอิงมาแล้วจ้ามาเร็วเร็วเร็ว รถมาแล้วจ้าพ่อ มาเร็วเร็ว
หลบรถแล้วลูกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาลาเร็วเร็วลูก อุ๋งอิงอุ๋งอิงมาแล้ว
เข้าไหนเข้านี่เหรอ
เข้านี่แหละ
นำหน้าให้ลูกสาวก่อน
โอ้นั่นน่ะคืออะไรคือบ่เคยมาครับลูกป่านนี้เลย เป็นไงเป็นไงวิ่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 งนะเห็นไหม เปิดรถให้อุ๋งอิงด้วย อุ๋งอิงมาแล้ว อุ๋งอิงมาแล้วจ้า
เออเอาละอย่าเบาละ โอ้ยเฮาคือสิยางไปโอ้
ไก่แท้
ไปน้ำแม่
จะเมื่อยบ่
เมื่อย
โอ้บ่เมื่อยดอกได้คลิปไรคลิปแล้ว
ให้ครับไปก่อน ไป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  เมื่อยแล้ว
เมื่อย
เมื่อยแล้วยากไปไปไป
ยายไล่ยายไล่บอกว่าเมื่อยแล้ว
โอ้ย
โอ้คนขับไม่บ่เนี่ย
ไปเลยไปเลย เอาสวัสดีครับไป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 
โอ้หน้าตากระบวนเนี่ยคุณลงคางคล้องด้วยนะปล่อยบ่ซอยคือดึงเด้ โอ้ทุกมือนี่มีรถน้ำขบวนแล้วเนาะ บ่ธรรมดาเลยเนี่ย
อาจจะสามคลิปจะออกไป
โอ้จะเฮ้ยจะเอาบาปผมไร บ่น่าบอกเลย
เอากระบอกได้สิเลี้ยงเขาอยู่
เลี้ยงเขา
กูเมื่อยแล้ว
เลี้ยงเขาสั่น
เรื่อง
เฮ้ยเลี้ยงเขา เลี้ยงเขาเพิ่นได้คลิปหลายคลิปเพิ่นให้ก็เลี้ยงเขาอีกเด้อ
เขาทั้งผีเด้อเขาทั้งผีเด้อ
ไหน
เขาทั้งผี
เฮ้ย ไปรถเขาเจ้าบ่ฮู้จักทางหรอก เขาคือยางเมื่อยเดี๋ยว ฮะ ครับสวัสดีครับ อุ๋งอิงครับ มาแล้วเคยไปรับมาครับเมื่อยเมื่อย
รถจอดนี่ก็ได้มั้ง
จอดนี่ก็ย่างกลับไปรถ
รถบัสได้จอด
เนี่ยบอสกับจอนนี่นะ
เขาบอกให้หมอตีตั๋วเข้ามาเลย
ฮะบอกไงนะ
ถอยถอยถอย
ถอยไปรถถอยไปรถ
จอดนี่แหละ
วันไหนมีกูกำกับมีเนี่ยนี่ ผู้ใดดิ
เมื่อยแล้วสิ
เมื่อยแล้วย่างไปรับปากข้างหมดแล้วพี่น้อง
ว่าสิเก่งเห็นยางมากเบิ่มเบิ่มเบิ่ม
โอ้ยบ่ให้ขึ้นรถน้ำเนี้ยเมื่อกี้นี่
ไอ้โดนเจ้ากันยับให้แน่
ฮะ
เจ้ายับแน่
ผมผิดบ่
แม่น
โอ้ตายแล้ว ผมผิดดินี่โอ้ยผมยืนซื่อๆผมก็ผิด
ก็ยืนซื่อๆนั่นแหละ
ยืนซื่อๆก็ผิด เดี๋ยวผมจะเอารถบัสมาขวางลำเลยเนี่ย ครับจังไดสอนผมขับในรถตู้ จะขึ้นจอดเบี้ยวแท้ โอเค จะไปอีกยังไรแท้
ต้องลงมาได้เลย
เดี๋ยวผมถอยจอด
เพิ่นเมียน
ทะลุมิติเลยนะ
ทะลุมิติ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ
ย่างช่วยแท้ผู้ใดอ่ะหลง ผมเลยเวลาเรียกเรียกนี่มาหันแล้ว
มันไม่หันแล้ว
เดี๋ยวเจอชุดใหญ่เดี๋ยว
มันไม่หันหรอก <laughs> ดูดูพี่ บอสว่าขึ้น check sound ไวๆเด้อสั่น
จะได้ดู
เมื่อกี้มีผมมีฟาวเรียน
พ่อกัน ต้อมถ่าย
ถ่ายรูป
ลูกเลยเนี่ยบอแม่เราหลุดเคยแม่เลย
โอ้คนดังอันนี้คนดังนี่นี่อุ้ยสุดยอดเลยคนดังผม
ดังยังไงล่ะ
ว่าธรรมดาได้คนดัง
พ่อดีเจสวัสดีครับ
อยากดังบ่ดิ
ยิ่ง ติดตามรู้พ่อดี
เป็นบ่
มาจากไหนครับ
ผมอยู่ลพบุรีเลยทหารอากาศครับ
โอ้ทหารอากาศเหรอ
คนดังก็มู
ทหารอากาศติดตาม
คนดังมีแต่คนดังเลยผมไม่ได้ดังกับเขาเลยบ่ไม่มีใครรู้จักผมเลย
นักหมอลำ ตอนโตบอกก็ได้
ย่างไปคนหนึ่งหอด
ฮะ
ย่างไปคนหนึ่งหอด
โอ้ยยางมากคอยดูว่าเป็นยังไงเป็นไปหน้าดิ อ่ะอุ้งอิงออกแล้ว
อ๋อครับผม
เอา
ไม่ได้ลืมซื้อมาให้หนูนั่นแหละ
ก็เลยนี่ก็เลยเอาไปกินแล้ว ก็เลยจุดเทียน
ซื้อมาเซอร์ไพรส์กันละ
ก็เลยจุดเทียนเป่าเอง ก็เลยจุดเทียนเป่าเองได้หมดเลย หมู่บ้านนี่นะ
ไม่
มาแล้วมาแล้ว
ฮะ ดื้อหรือเปล่า ดื้อหรือเปล่า
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
มามากล้องมาครับ ยัง เอาคือบ่เห็นสีคนหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสอง โอเคครับ อันนี้บ่ อันหนึ่งสอง
อันนี้ค่ะพ่อไม่ใช่อันนั้น
เอาคนละกล้องวันนี้
เรียบร้อยค่ะ
เอาคนละกล้องมาสัน
วิดีโอนั่น
เอาคนละกล้องวี ฮะ ฝากกินบ่ลูก
เบิร์ดแล้วฝากก็พอกันใช่
เรียบร้อย
ยายไลจัดการเรียบร้อย
โอ้ยเขามีอันนั้นใหม่
เรียบร้อยค่ะ
ฮาเลม
ฮาเลม ปื๊ดบ่แม่นบ้านแล้วบัดนี้นี่กลายเป็นฮาเลมแล้ว
เรียบยังไร
อยู่ลพบุรีเด้อ นี่ครับนี่นี่ตั้มอยู่ไหนอ้าว
หากล้องไม่เจอ เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สมิธด้วยครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
ว่าเป็นเพิ่นได้8ก้อนหมูแล้ว
นี่ยังเกาะ
เพิ่นได้8นาทีก้อนหมูแล้ว
โอ้ยเรียนถึงเรียนถึงอันเรียนถึงเรียนถึงเปิดรถเนาะ
พี่มอนบ่ได้ถ่ายอะไรคลิปเดียวนี้
บอกข่าวดีเด้อสัญญาณเน็ตบ่มี
ถ่ายไปคนละโลก
หายไปก็บ่มีเน็ต